สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผม <coughs> มาสอนหา Easter egg นะครับผม map Rock fruit นะครับผม ก็เราก็จะได้อีเชี่ยนี่มาครับผม อันนี้กำไรเอาไว้ทำกัดนะครับผม แต่ว่าอีเวนต์กัดได้ออกไปแล้วนะ แล้วก็จะได้ lucky 1 ชั่วโมงนะครับผมก็จะได้ lucky 1 ชั่วโมง ก็คือจุด Easter egg เนี่ย ให้เรามาตรงนี้นะครับผม โอ้เสียงเกมก็ดังเหลือเกินโอเคนะครับ ให้เรามาที่เกาะนี้นะครับผม เนี่ยผม พอเรามาถึงจุด Easter egg นะครับแล้วมันก็จะมีให้เรายืนอย่างเงี้ยครับผม ให้เรากดไปเลยครับผมนะแล้วเราก็จะได้เลยนะครับผมกดแถวๆนั้นนะครับตรงที่เรายืนนะครับให้กดไปเลยนะครับผมใครอยากดูละเอียดละเอียดก็ไปดูที่ช่อง Alex OV นะผมก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปนี้ไม่ได้หลอกนะเออคลิปนี้ไม่ได้หลอก แค่นั้นผมบ๊ายบาย